ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ดินแดนแห่งที่ราบสูงที่ประชากรส่วนใหญ่ทำการเกษตรเป็นอาชีพหลัก หากแต่ลักษณะพื้นที่มีสภาพเป็นดินลูกรังและดินร่วนปนทรายไม่อุ้มน้ำ ขาดความชุ่มชื้น รวมทั้งบางพื้นที่มีปัญหาดินเค็ม จึงทำให้ยากต่อการเพาะปลูก นอกจากนั้นยังมีการบุกรุกป่า จนทำให้แหล่งต้นน้ำลำธารและระบบนิเวศถูกทำลาย ยิ่งก่อให้เกิดวงจรแห่งความแห้งแล้งเสื่อมโทรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเตรียมการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเป็นขั้นตอน โดยทรงเลือกพื้นที่บริเวณบ้านนานกเขา ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เป็นพื้นที่ตัวแทนของภูมิภาค เนื่องจากมีสภาพแวดล้อมและลักษณะปัญหาคล้ายคลึงกับพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยทั่วไป ดังที่มีพระบรมราชวินิจฉัยเกี่ยวกับต้นเหตุปัญหาบริเวณพื้นที่บ้านนานกเขา ความตอนหนึ่งว่า เดิมเป็นป่าโปร่ง คนไปตัดไม้สำหรับเป็นฟืน และใช้พื้นที่สำหรับทำเกษตรกรรม ป่าไม้ที่อยู่เหนือพื้นที่ถูกทำลายไปมาก จึงไม่มีน้ำในหน้าแล้ง น้ำไหลแรงในหน้าฝน ทำให้มีการชะล้างหน้าดินบางลง และเกลือที่อยู่ข้างใต้จะขึ้นเป็นหย่อมๆ 25 พฤศจิกายน 2525 พระองค์มีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนครขึ้น ณ บริเวณดังกล่าว เพื่อเป็นแบบจำลองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการพัฒนาด้านป่าไม้ ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ด้วยการศึกษาทดลอง วิจัย ค้นหารูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสมกับสภาพภูมิศาสตร์ และวิถีชีวิตท้องถิ่น เพื่อสร้างผลสำเร็จและองค์ความรู้ เป็นต้นแบบให้ราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามารถนำไปพัฒนาสร้างเสริมพื้นที่ทำกินของตนเอง นอกจากนั้น พระองค์มีพระราชดำริให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่ เพื่อเป็นแหล่งน้ำหลักสำหรับการดำเนินงานด้านต่างๆ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานมีอาณาเขตกว่า 13,300 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่พัฒนาด้านเกษตรกรรม 2,300 ไร่ และพื้นที่เพื่อการพัฒนาป่าไม้อีก 11,000 ไร่ ซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าภูล้อมข้าว ป่าภูเพก ป่าดงชมพูพาน และป่าดงกระเชอ นับเป็นเวลามากกว่า 3 ทศวรรษ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานได้ทำการศึกษาวิจัย ทดลองงานในด้านต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหา และสร้างต้นแบบการพัฒนาที่มีความสมดุลยั่งยืน โดยมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันบริหารงานแบบบูรณาการอย่างเป็นเอกภาพ
พระองค์ท่านได้พระราชทานไว้ให้ก็คือว่าเป็นจุดที่สร้างน้ำเพิ่มป่า พัฒนาชีวิตที่พอเพียง หัวข้อแรกเนี่ยสร้างน้ำนะครับ เราได้พัฒนาดำเนินการฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารโดยเฉพาะพื้นที่ป่าภูพานนะฮะ การพัฒนาเรื่องของฝายต้นน้ำลำธารสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือ พระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินผ่านฝาย ตรงจุดที่ว่าก็ปัจจุบันก็จะเรียกว่าฝายพ่อนะครับ
อ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่ คือหัวใจสำคัญในการฟื้นฟูป่า ด้วยระบบการส่งน้ำได้ก่อเกิดสายธารที่ไหลริน และแตกแขนงไปทั่วพื้นป่า รวมทั้งฝายที่มีอยู่มากมาย ก็ได้ช่วยกระจายความชุ่มชื้น ให้ต้นไม้น้อยใหญ่เจริญงอกงาม และผสานสร้างระบบนิเวศให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง เช่นเดียวกับการผสานความร่วมมือของราษฎรในพื้นที่ โดยจัดตั้งเป็นกลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์ป่า และควบคุมการเกิดไฟป่า รวมทั้งส่งเสริมการปลูกป่าตามแนวพระราชดำริ และการปลูกจิตสำนึกให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างเกื้อกูลกัน
พระองค์ท่านได้มาให้เราดูแลรักษาป่าแห่งนี้ ก็ทำให้สภาพป่ามี สภาพที่ดีขึ้น บางจุดเราไม่จำเป็นต้องปลูกเลย แบบที่ท่านบอกปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก โดยการเราทำแนวกันไฟ เพียงแต่ไม่ให้ไฟป่าเข้าไปเผาผลาญในพื้นที่ป่า หาแนวทางป้องกันรักษาป่า เพื่อจะให้ผืนป่าแห่งนี้ยั่งยืน
ขณะเดียวกัน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานได้จัดหาแหล่งน้ำเพื่อใช้สำหรับการดำเนินงานด้านต่างๆ และสนับสนุนพื้นที่เกษตรกรรมของราษฎรในหมู่บ้านรอบศูนย์
ในพื้นที่ที่ศูนย์ดูแลรับผิดชอบนั้น จะมีพื้นที่อยู่2ส่วนด้วยกัน ก็คือในส่วนของพื้นที่ชลประทาน ซึ่งตัวนี้จะไม่มีปัญหามากนัก แต่ว่าในพื้นที่อีกส่วนหนึ่งจะไม่อยู่ในเขตชลประทาน ทางศูนย์ก็ริเริ่มพัฒนาเอาระบบน้ำสมัยใหม่เข้าไปใช้ ซึ่งจะทำให้ราษฎรนั้น มีแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการเพาะปลูก ซึ่งจะหมุนเวียนสร้างรายได้ทั้งปี
ด้วยแหล่งน้ำที่มีอย่างเพียงพอ และการเรียนรู้วิธีใช้น้ำอย่างคุ้มค่า ทำให้ใกล้ลุนาวัน เกษตรกรบ้านนานกเขา สามารถวางแผนทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืน
ในแปลงมีพริก มีมะเขือ มีผักกาด แล้ว ตัวนี้มีผักชีลาว แล้วก็รอบแปลงนี่จะเสริมใบเมงลักค่ะ ขอบคุณมากๆเลยเขาบอกว่าสุดยอด มีน้ำก็เหมือนมีทรัพย์ มีดินก็เหมือนมีทรัพย์ถ้าเราขยัน
การพลิกฟื้นผืนดินที่ขาดความสมบูรณ์ คือภารกิจสำคัญอีกด้านหนึ่ง ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานได้ศึกษาค้นคว้าทดลองอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการแก้ปัญหาดินเค็ม จนกระทั่งนำมาสู่ผลสำเร็จที่โดดเด่น ในการจัดการดินเค็มเพื่อปลูกข้าว
หลักง่ายๆค่ะไม่มีอะไรยุ่งยากก็คือการใช้อินทรีย์วัตถุในการปรับปรุงดิน ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดแล้วก็ไถกลบพอมันไปคลุกเคล้าอยู่ในดินเนี่ยมันจะทำให้เนื้อดินโปร่งร่วนซุย โครงสร้างดินมันจะโปร่งขึ้น ตัวเกลือมันมีโอกาสที่โดนชะล้าง
<laughs> เช่นเดียวกับปัญหาดินลูกรัง ซึ่งมีลักษณะเป็นดินตื้น อุ้มน้ำน้อย มีหินกรวดปนอยู่ในเนื้อดินมาก เป็นอุปสรรคในการเพาะปลูก โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน ได้ศึกษาทดลอง และค้นพบวิธีจัดการดินลูกรัง เพื่อปลูกไม้ผล โดยการปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ควบคู่กับเทคนิคการปลูก และการกักเก็บความชื้นในดิน นอกจากการปรับปรุงบำรุงดินแล้ว การคัดเลือกพันธุ์พืชที่เหมาะกับสภาพพื้นที่ก็มีความสำคัญเช่นกัน โดยเฉพาะข้าว ซึ่งเป็นผลผลิตหลักของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยค้นพบว่าข้าวเจ้าพันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 และข้าวเหนียวพันธุ์สกลนคร เป็นพันธุ์ข้าวที่ปลูกได้ดีในพื้นที่ และให้ผลผลิตสูง ข้าวขาวดอกมะลิ 105 สามารถให้ผลผลิตเฉลี่ย 520 กิโลกรัมต่อไร่ ขณะที่ข้าวพันธุ์สกลนครให้ผลผลิตเฉลี่ย 450 ถึง 620 กิโลกรัมต่อไร่ นอกจากนั้น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานยังได้ศึกษาพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตข้าวอย่างต่อเนื่อง และถ่ายทอดความรู้ไปสู่เกษตรกร รวมทั้งส่งเสริมการแปรรูปข้าว เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่า ที่สำคัญคือการสร้างรากฐานความมั่นคงในการผลิตข้าว ด้วยการจัดตั้งสหกรณ์ผลิตข้าวครบวงจร
กลุ่มเกษตรกรก็มีความเข้มแข็ง แล้วก็พร้อมที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะไว้สำหรับใช้เองด้วย แล้วก็ไว้สำหรับที่จะจำหน่ายให้กับเกษตรกรที่ ยังขาดเมล็ดพันธุ์ที่จะใช้ในการปลูกเป็นพันธุ์ข้าวในปีต่อๆไป
เช่นเดียวกับกิจกรรมพืชไร่และกิจกรรมพืชสวนที่ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชพันธุ์ดีมากมายที่เหมาะกับพื้นที่และภูมิอากาศและให้ผลผลิตดีมีคุณภาพ ลิ้นจี่นพ.1 คือหนึ่งในผลสำเร็จที่โดดเด่นที่ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก โดยเมื่อต้นเจริญเติบโตเต็มที่สามารถให้ผลผลิตเฉลี่ยถึง 250 กิโลกรัมต่อไร่ ขณะที่ยางพาราพันธุ์ RRIM 600 สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ดี หากมีการปลูกและดูแลสวนยางอย่างถูกต้อง จะให้ผลผลิตจากการกรีดยางเฉลี่ย 263 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี เห็ดเป็นอีกหนึ่งผลผลิตที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานส่งเสริมการเพาะเลี้ยง เนื่องจากให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า
อันนี้ก็คือเป็นตัวนางฟ้าเหมาะกับอากาศของที่นี่อะค่ะ ปลูกง่ายแล้วก็ขายง่าย อันนี้ก็เป็นขอนขาวนะคะ เป็นเห็ดอีกตัวหนึ่งที่ทางศูนย์ได้ให้การขยายผลออกไปอะค่ะ เหมาะกับ การบริโภคของทางอีสานนะคะก็เลยจะเป็นเห็ดที่ได้รับความนิยมก็เลย เอามาส่งเสริมด้วย
ที่เห็นนี้คือกระบวนการผลิตวุ้นเส้นจากถั่วเขียว ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีการแปรรูปผลผลิตการเกษตร ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่ม สามารถเก็บไว้บริโภคได้นาน อีกทั้งยังแก้ปัญหาผลผลิตการเกษตรล้นตลาด โดยในหนึ่งครั้งการผลิตจะได้วุ้นเส้น 43 กิโลกรัม ซึ่งใช้ถั่วเขียว 240 กิโลกรัม เช่นเดียวกับพืชสมุนไพรเหล่านี้ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานได้ส่งเสริมให้นำมาแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงรักษาสุขภาพหลากหลายประเภท ซึ่งสร้างรายได้เสริมให้แก่ราษฎร การปลูกหม่อนพันธุ์สกลนคร และการเลี้ยงไหมพันธุ์นางตุ๋ยสกลนคร คือตัวอย่างของการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยกิจกรรมหม่อนไหมของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน มุ่งเน้นการสืบสาน ถ่ายทอดความรู้ในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การฟอกย้อมสีเส้นไหมด้วยวัสดุธรรมชาติ ไปสู่การทอผ้าไหม ก่อเกิดเป็นผลงานศิลปาชีพที่งดงาม
แต่ละปีกิจกรรมหม่อนไหมก็จะมีการฝึกอบรมพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจอยู่ ปีละไม่น้อยกว่า 100 ราย เรื่องของการอนุรักษ์ไว้ซึ่งภูมิปัญญาในการทอผ้า และก็อนุรักษ์ไว้ซึ่งพันธุ์ไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านของเรานะครับ ให้คงอยู่
ผ้าย้อมคราม คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาพื้นบ้านของชาวสกลนคร โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน สนับสนุนให้ราษฎรจัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมในครัวเรือน พร้อมทั้งส่งเสริมการผลิตผ้าย้อมครามแบบครบวงจร ขณะที่งานศึกษาและพัฒนาด้านปศุสัตว์เป็นอีกภารกิจสำคัญ ซึ่งได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาเป็นหลักในการศึกษาวิจัย พัฒนารูปแบบการเลี้ยงสัตว์ และการคัดเลือกสายพันธุ์สัตว์ที่เหมาะสม
ท่านพระราชทานแนวพระดำริในการทำงานเรื่องปศุสัตว์ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานไว้อยู่ 5 ข้อด้วยกันนะครับคือเรื่องแรกเนี่ยพันธุ์สัตว์ที่จะนำมาเลี้ยงเนี่ยต้องเป็นพันธุ์สัตว์ที่เลี้ยงง่าย 2 คือเทคโนโลยีในการเลี้ยงเนี่ยต้องง่ายๆ อันที่ 3 อาหารสัตว์ใช้ในการเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้องหาได้ในท้องถิ่นนะครับอันที่4เนี่ย สัตว์จะต้องมีความทนต่อสภาพอากาศสภาพแวดล้อมแล้วก็สภาพโรคระบาดในพื้นที่ แล้วก็ข้อ 5 เป็นข้อที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อเกษตรกรนำพันธุ์สัตว์ที่เราพัฒนาแล้วเนี่ยไปเลี้ยงเนี่ยจะต้องเอาไปขายเนี่ยเอาไปขายแล้วต้องไม่ขาดทุนเลี้ยงแล้วต้องมีกำไร
ไก่ดำภูพาน สุกรภูพาน และโคเนื้อภูพาน คือสามดำมหัศจรรย์ ซึ่งเป็นผลสำเร็จจากการศึกษาวิจัยพัฒนาจนได้สัตว์สายพันธุ์ดี ที่สร้างความมหัศจรรย์ให้แก่เกษตรกร ด้วยความทนต่อโรค เหมาะกับสภาพแวดล้อม เลี้ยงง่ายโตเร็ว สร้างรายได้ดีกว่าสัตว์พื้นเมืองทั่วไปกว่า 2-3 เท่าตัว เนื่องจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีแหล่งน้ำธรรมชาติไม่มากนัก ทำให้งานศึกษาและพัฒนาด้านประมง จึงมุ่งเน้นการศึกษาค้นหารูปแบบการเลี้ยงสัตว์น้ำให้ได้คุณภาพดี และมีผลผลิตสูงในปริมาณน้ำที่จำกัด
ในส่วนของการหาวิธีการที่เหมาะสมนะครับผมเพื่อที่จะไปเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร อย่างเช่นการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์นะครับผมซึ่งใช้น้ำน้อยระยะเวลาการเลี้ยงสั้น แก้โจทย์ที่ว่า อีสานนี่น้ำน้อยนะครับ
นอกจากการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์แล้ว ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานได้ถ่ายทอดวิธีการเลี้ยงสัตว์น้ำรูปแบบต่างๆ ให้แก่เกษตรกรที่สนใจ การเลี้ยงปลานิลแดง ร่วมกับเป็ดบาบาลีลูกผสมในบ่อครัวเรือน คือผลสำเร็จในการคิดค้นรูปแบบการเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสาน ซึ่งมูลเป็ดที่หล่นลงไปในบ่อ จะสร้างแพลงก์ตอนพืช กลายเป็นอาหารให้ปลา ช่วยลดต้นทุน และสร้างรายได้2ทาง โดยระยะเวลา 8 เดือน สามารถเลี้ยงเป็ดได้2รุ่น และเลี้ยงปลานิลแดงได้1รุ่น เช่นเดียวกับการเลี้ยงสัตว์ปีกในสวนผลไม้ เพื่อควบคุมศัตรูพืช เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสาน ซึ่งได้ประโยชน์ในการกำจัดแมลงและวัชพืช โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมี ทั้งยังได้ผลไม้ และผลผลิตจากสัตว์ปีกจำหน่ายเป็นรายได้ควบคู่กัน จากผลสำเร็จแห่งการพัฒนาในด้านต่างๆ ได้ถ่ายทอดความรู้ไปสู่ราษฎร ด้วยระบบการให้บริการแบบ One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกให้ราษฎร สามารถเข้ามาศึกษาดูงานทุกๆด้าน แบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียวนำไปสู่กระบวนการเรียนรู้ และนำไปประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างเสริมอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยแต่ละปีมีผู้เข้าศึกษาดูงานกิจกรรมต่างๆ ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน เฉลี่ยปีละไม่น้อยกว่า 70,000 คน บังออนชัยเสนา เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ได้รับการฝึกอบรม จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน และวันนี้เธอคือต้นแบบของการน้อมนำแนวพระราชดำริการบริหารจัดการที่ดินและน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดจนสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตได้
ภูมิใจค่ะจากแต่ก่อนกินมื้ออดมื้อตอนนี้ก็ได้กินอิ่มนอนอุ่นก็รู้สึกว่ารายได้ก็ดีขึ้นนะคะก็เลยได้เก็บเงินตรงนั้นมาซื้อที่ตรงนี้นะคะตอนนี้เป็นมีที่ดินเป็นของตัวเองตรงนี้เนื้อที่5ไร่นะคะ
จากผู้ที่เคยได้รับความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน และนำไปประยุกต์ใช้ พัฒนาคุณภาพชีวิตจนประสบผลสำเร็จ วันนี้ละไมพังแสงสุได้มีโอกาสเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ตามแนวพระราชดำริ ในฐานะหัวหน้าศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ บ้านนาคำ จังหวัดสกลนคร
ผมก็ได้ถ่ายทอดความรู้ที่ผมเห็นนี่ให้เกษตรกร อันนี้ก็คือการให้ความรู้เขาไปต่อยอดอยู่แปลงเขาก็ถือว่าภูมิใจที่สุดขอบคุณในหลวงท่าน เพราะว่าจากคนที่บ่มีหยัง กับผมยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของนายหลวงเพิ่นมาใช้ก็ถือว่าเกิดมาชาตินี้ภูมิใจแล้ว
ณ วันนี้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้หยั่งรากลึกลงบนพื้นแผ่นดินอีสาน และเจริญงอกงาม ขยายผลก่อเกิดงานพัฒนาด้านต่างๆ ซึ่งเป็นต้นแบบให้ราษฎรนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเป็นรากฐานแห่งความรู้ เพื่อพลิกฟื้นผืนแผ่นดินอีสานที่แห้งแล้งกันดารให้กลายเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ สมดังพระราชปณิธานที่จะให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาแห่งนี้ เป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต และเป็นแม่แบบการพัฒนาของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อสร้างความเจริญสืบไป